ดู กู้รถเครนครับ เครนยี่สิบห้าตันจมครับเนี่ย จะใช้ พี่โม่ครับ เอส เอส สองหนึ่งศูนย์ ดึงครับยี่สิบเอ็ดตันดึงครับจะขึ้นหรือเปล่าครับ รอดูครับเนี่ย ดูครับ ไหลตกแผ่นเหล็กที่ปูไว้ครับ เนาะ เกี่ยวได้แล้วครับ ดูดิ อ๋อหาหมุดมาใส่ก่อน จะได้หรือเปล่า โอ้โห หนักเลย เจอทุกคัน <laughs> โอ้ แม่แม่ จะพังเป็นได้ต่อไปไหมเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็คันเขียว เมื่อวานก็รถเครนคันเขียวครับ อันนี้ก็ ยี่สิบห้าตันเข้ามาเองเลยบอกว่าอยากลองอือหือ เรียบร้อย ยังไงล่ะ มารอดูครับ จะดึงไหวหรือเปล่า จะลื่นตกอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันจะลื่นอีกนะเนี่ย โอเคครับ เอา เตรียมดึงนะครับ จะเกาะดึง เอา ไป โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่สลักไม้ครับ หมุนไปไม้ก่อนครับ เดี๋ยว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  อ๋อสลิงโดนแท็กครับ จะไหวหรือเปล่า เกี้ยวเกี้ยว ไม่กระดิกเลย ต่อเตรียมตัวครับ โอเค เอาเลย ไปมาขึ้นไหมโอ้ดู ไปไปไป ไปเลยไปเอกไปเลย พอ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 กัน ได้ยังได้ยัง ถอยอีกถอยถอยได้ไหมครับถอยอีกได้ไหม ไปไปนิดนึงไปนิดนึงไปนิดนึงครับ ไปนิดนึง ไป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 เลย โอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ไปไปไปอีกแล้วครับ ตกมันตกอีกแล้วครับ เออ โอเค ไปมาเลยครับ ไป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  ไป ไปเลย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 ไปไปไป ไปไป เรียบร้อยครับ แต่มันตกตกแผ่นเหล็กไม่ได้เลยมันยุบหมดเลยครับ มันไม่ได้แน่นครับพื้นมันไม่ได้แน่นตกแผ่นเหล็กนั่นคือยุบหมดเลยครับ โอ้
จอดนี่เลยให้ จอดนี่เลย แม่ครับจอดเลย หาได้เหล็กมาว่าเอา ขามันแห้งก็ต้องค่อยยับไปข้างหน้า
ถอยถอยไปอีกก็ได้ครับ
ถอยอีกถอย
ให้
นี่ไม่ได้ซื้อนี่ครับซื้อให้
โอ้เกือบไม่ขึ้นครับโอ้โห
เขาตั้งไงเขาตั้งมันก็เลย มันแห้งก็เขาจะค่อยไม่โค้งปูครับอีก